มีข่าวช่วงนี้เลยว่ามีเดลต้าพลัสมีเชื้อใหม่นะคะ จะป้องกันได้หรือเปล่า อันที่สำคัญเป็นข้อมูลสำคัญเลยก็คือว่า เชื้อไวรัสเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ไม่เหมือนเดิมตั้งต้นนะคะ แต่เขาก็ยังมีความเหมือนเดิมอยู่ประมาณอย่างน้อย 90% เพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดวัคซีนนะคะ แล้วภูมิคุ้มกันขึ้นปริมาณสูงมากๆเนี่ยจะเพียงพอที่จะป้องกันเดลต้าพลัสได้ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้วัคซีนที่เราใช้เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้เป็นวัคซีนสายพันธุ์เดลต้าซะหน่อยนะแล้วก็เป็นวัคซีนสายพันธุ์ดั้งเดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่าปริมาณภูมิคุ้มกันที่เราได้จากวัคซีนเนี่ยมันสูงเพียงพอที่จะไปจับหรือจะไปฆ่าไวรัส เราจึงสามารถ เชื่อว่าป้องกันโรคได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยตอนนั้นก็หลายคนตอนที่มีการระบาดใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเบต้าในแอฟริกา หรือว่าเดลต้าในอินเดียตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็มีแนวคิดว่ารอเวอร์ชัน2 ดีกว่าใช่ไหมคะ มีคำว่าเวอร์ชัน2 เหมือนอัปเกรดซอฟต์แวร์เนาะเวอร์ชัน2เนี่ยตอนนี้ข้อมูลเราชัดแล้วนะคะว่าไม่ต้องเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน1 นี่แหละที่ประสิทธิภาพสูงป้องกันโรคได้ค่ะ